ชีวิตพอสมาดูน้องพันธุ์เลี้ยงหมาอ้าวอะไรนี่ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ปล่อยลูกหมาออกนอกกรงเลยนะก็ให้แม่พันธุ์แม่พันธุ์หันยืนดูแลลูกหมานะฮะ หันหน้าให้ดูอีกสักหน่อยได้ไหม พันธุ์บอกเอ้าพอสบอกว่า ตามติดชีวิตพอสไม่ใช่เหรอโอ้โหลูกหมาน่ารักมากนะฮะ ลูกหมาชื่อ
มิ
มิก โอ้โหแม่หมาดูไปอยู่โน่นฮะ อะไรเนี่ยไม่ดูลูกละใครปล่อยออกไปเนี่ยพันใช่ไหม นี่ไงพอได้เลย
เนี่ย
ลูกหมาก็นอนเศร้ารอแม่ นะ อ้าว ตามติดชีวิตพอสดีกว่า
ไอ
เปิดได้เลยเปิดได้
ไอ
ตามติดชีวิต น้องพอสนะฮะเรามาดูต่อนะครับน้องพอส อ่า ปั่นจักรยานนะครับ หนูก็เล่นข้างนอก ปั่นจักรยานอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็ พี่พันธ์ก็อยากจะเอาพัดลมมาไว้ข้างนอก ตอนนี้ก็คือว่ากำลังวุ่นวายกับพัดลมอยู่ตอนนี้นะพ่อก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย ต้องมาฟังพี่พันธ์ด้วย เอา เอาเอาไว้ข้างล่างครับ
ไอ
โอ้โหซื้อไอ้ล้อ ล้อค้ำยันมานะครับแต่ว่าไม่ยอมขี่ ไม่ยอมปั่นนั่งปั่น อะไรเนี่ยเด็กคนนี้ ปั่นดิลูกเร็ว ลังลูกหมามันโดนพัดลมมากมันหนาว ให้มันหลบพัดลมแหละ เอ๊ะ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 ไม่อายไม่อายไม่อายปั่นแล้วเราปั่นโชว์หน่อยปั่นโชว์ เปลี่ยนล้อได้เมื่อเมื่อวานนะครับก็ เมื่อวันก่อนเนาะพอเนาะไม่ยอมปั่นอ่ะพระขึ้นโชว์เลยปั่นโชว์เลย ปั่นโชว์เลย อยู่บ้านอีกหลังนึงปั่นนะฮะ บ้านนี้ไม่ยอมปั่นเอาปั่นหน่อยแล้ว ให้พี่พันธุ์ปั่นโชว์
มา
ลองปั่นให้น้องโชว์หน่อย ตอนนี้ก็ให้พี่พันธุ์ ทดสอบให้ดู ให้น้องพอสอิจฉาเพื่อจะได้ปั่น เอาดิหนูช่วยปั่นดิ อะไรวะนั่งแค่ขี้มูก นั่นพี่พันธุ์เอาไปปั่นแล้วโอ้โหโอ้โหพังแน่พังแน่โอ้โห ไปพอแล้วเร็วเร็วไปปั่นกับพี่พันธุ์เร็ว เร็วเร็ว ไปเร็ว โอ้โหโอ้โห อยากเล่นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ยอม อ่า ไปเล่นกับเขา ไม่ยอมปั่น ไม้เทนนิสก็วางทิ้งแล้วตอนนี้ อ่า หมดรอบตาน้องพอส อ่าพอสปั่นดิอาเลย ครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่นะฮะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้องพอส ปั่นจักรยาน อ้าว เริ่มเลย ครั้งแรกในชีวิตของน้องพอสเลยนะอันนี้
บัดมา
อ่า พอสนั่ง พอสนั่ง ครับ ก็รอดูนะฮะว่าจะกล้าปั่นไหม ถ้าไม่กล้าพี่พันแย่งนะ ไม่กล้าพี่พันแย่งนะ อ่า ไม่กล้านะฮะ พี่พันแย่งแน่ อ่า ปาน ปาน เอาขาถีบให้น้อง ให้พี่พันสอน เอ้ย เอาไม้ออกก่อน ไม้ออกก่อนนะฮะ ไม้ก็ไม่เป็นไม้นะ เป็นเศษไม้แล้วตอนนี้ เอาเลย
เอาขยับไปก่อนนี้
เอาเริ่มเริ่มเริ่ม ท่านผู้ชมก็ลุ้นนะฮะว่าจะปั่นได้ไหม อ้าว ปั่นเลย เฮ้ย ขาน้องเข้าล้อเด้อ นั่น อ้าว มันปั่นกันยังไงอย่างนี้ <laughs> เฮ้ย ไม่สอนน้องล่ะ โอ้ย เข้าล้อไหมนะ เข้าล้อไหมนะ เจ็บตูนนะนะ โอ้ดีใจ ดีใจ เอา bye bye นะ bye bye ไม่ได้ฮะ จับอยู่ โอ้ bye ได้ด้วย ได้ด้วย โอ้ รถคันนี้ก็ตั้งแต่ Perfect เลยนะฮะ พี่ Perfect เลย มาพี่พันธ์พี่พอสเป็นรถ ที่ ซื้อมาสิบกว่าปีนะ ต้องบอกไว้ก่อนสิบกว่าปีนะฮะ เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อ ปู่เป็นคนซื้อให้นะครับเนี่ย เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรมาเรื่อยจนถึงรุ่นน้องพอสนะฮะ อ่าพอยัง
พอยัง
ไม่ใช่หมายถึงว่าพ่อจะถ่ายคลิปพอแล้ว โอเคโบกมือ bye bye หน่อยเร็ว bye bye มองมองหน่อยมองหน่อย bye bye โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ